วันนี้ผมมาอยู่กับแบบทำลายคุณยายนะครับ เล่นไปเลย อู้โจรสลัดเหรอ ปลาแซลมอน ว่าแต่คุณยายอยู่ไหนอะ บอมบอดิโล คุณยายครับผมมีว้าย ผมมีของขวัญมาให้ครับแม่ คุณยายครับผมมีของขวัญไปให้ครับ เดี๋ยวผมไปหาของขวัญมาให้อีกนะครับ คุณยาย คุณยายหายไปไหนอ่ะอู้อันนี้มันอะไรอ่ะฟันฉลามเหรอ เอาฟันฉลามมานี่เลยคุณยายอยู่บนดาดฟ้าเรือใช่ไหม คุณยายอยู่ไหน นั่นไงคุณยายอยู่ตรงนู้นอุ้ย คุณยายเตะเด็กตกเรือคุณยายเตะเด็กตกเรือ แม่ <laughs> ปักเข้าหัวเลย ระบบใส่ฉันทำไมได้เวลาท้าทายคุณยายนี่คือการท้าทายคุณยาย เงียบเงียบเงียบ ไม่จริงก็เตะผมสิครับไม่เตะผมหรอกครับ เพิ่งมีดหายดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวปลาแซลมอน ระเบิด อุ้ยโดนด้วย คุณยายครับปลาแซลมอนอร่อยไหมจ๊บ ตัวนี้หน่อยเป็นไง โดนตกเรือ เนี่ย มีไทยไหมเนี่ยอ๋อ ไทยเย็น ไทยเย็นไทยเย็นไทยเย็นนี่ไงไทยเย็น วัดทำไมรัสเซียกับไทยเป็นสีเดียวกันแบบนี้อ่ะ ทำไมรัสเซียกับไทยเป็นสีเดียวกัน อุ้ยฟันใจย้ำมาจับมาปุ่นเอ้ยไปลงกว่าเลยกระสิ แล้วคุณยายอยู่ไหนหรอ เอ้ยเดี๋ยวอยู่จะเบิด ไม่แตกเหรอ อู้เลือดคุณยาย67อุ้ยเพื่อนฉันขอกินปลาแซลมอนได้ไหม ตามเพื่อนเลยแล้วกันเพื่อนน่าจะรู้ว่าคุณยายอยู่ไหนอุ้ย มี คุณยายเตะเด็กตกเรืออีกแล้ว อันนั้นมันประตูเฮ็ดหยังอ่ะ เปิดได้ไหมโอ้เปิดได้ก็เจ็บ โยนอันนี้ทิ้งไปเลย วิโคเยี่ยม ข้างบนมันมีอีกใช่ไหมอ่ะโอเคมีอีก เอ้ยเดี๋ยว คนเปิดไปแล้ว อ๋อทะลุมาห้องนี้เลยเหรอโอ้ย เพื่อนโยนไปทำไม เหมียวนั่นไง เอ๊ะ ดีนะครั้งนี้ไม่ตกเรือ ปลาแซลมอน ชอบกินปลาแซลมอนชอบกินปลาสีส้ม เด็กอนุบาลชนะ โอ้เฮ้ยเดี๋ยว โอ้อยู่ตรงนู้น พร้อมแล้วว่า8แล้ว กับดัก เยี่ยมกับดัก เพื่อนนายว่าไง อ๋อฉันว่าอันนี้มันสนุกดีนะ โอเค what's up ช่วยกันเถอะเอ้ย Workshop Santa เอาอีกแล้วเหรอ อู้ เกือบโดน แอปแปะกูเธอ อุ้ยเจอไงเกิด มาก็เจอเลยใช่ไม่ชอบคนงับส่วนผมไม่ชอบคนงับ ก่อนทุกเทเทเทนี่ใน เอ๊ะ คุณยายเด็กๆตกเรืออีกแล้ว มาอาแกะพร้อมตกเรือ อู้โดนด้วย อุ้ย เพื่อน ที่หลังปาระเบิดดีๆหน่อยนะโดนหัวฉันเข้าเต็มๆเลย โอ้เจอกุญแจแล้วเปิดดีกว่าได้อะไร ระเบิดปรมาณูโอ้มาโกส ระเบิดสิ ทำไมมันไม่ระเบิดอ่ะ คุณยายไม่ดีเด็กๆเกือบตกเรือเลย ใช้คีย์ดีกว่า เฮ้ยเพื่อนฉันมาแล้วนายได้อะไรอ่ะฉันได้เม็ดคู่เฮ้ยฉันขอขโมย ไม่ให้ขโมยหรอกฮ่าฮ่าฮ่า อู้โดนด้วย ปลาการ์ตูน เอาปลาการ์ตูนมา เฮ้ยนายจะทำอะไรเหรอล่ะรักมันก็จะทำ ว่ายน้ำให้สงบสุขแล้วจะปลาแซลมอน โอ้สเปรย์เอ้ยอันนั้นของคุณยายหรือเปล่า ถ้าจะของคุณยายเหมียว เมียว มาดูกันว่าคุณยายจะเตะใคร ขอปลาแซลมอนนะเพื่อน เอ้ยปลาแซลมอนหยิบไม่ได้ นี่ไงคลิกเพื่อหยิบปลาสีมาส้ม ปลาแซลมอนตัวเดียวทำให้คุณยายเดินเจอนี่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  โอ้นี่ไงเจอปลาสีส้มแล้ว เฮ้ยเดียว อนุบาลชนะ เดี๋ยวผมทำให้เรื่องหมด ระเบิดควันเยี่ยม โอ้บริจาคกัน600กว่า Robux เลยเหรอ500 Robux เอามาเลย10,000 Robux คราวนี้ขอร้านอาหาร ได้ที่ไหนเพื่อฉันเบื่อแล้ว อ๋อมาก่อน สวัสดีจ้าร้านหลักเดี๋ยวจะ มากินทำไข่ต้มให้ดู หยิบ สวัสดีจ้าร้านละ ยายหลับก่อนดีกว่า ร้านเอ้ย ยายอายุ80อันนี้มันคืออะไรเนี่ย โอ้ย ลุกสักทีสิ เตะไปเลย เตะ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 ปูน เอ้ย ใครปาระเบิดโอ้ยหลานรัก จอนเตะไปนู่นเลย นี่ก็ด้วยอู้สเปรย์กลิ่นเหม็น อันนี้น่าจะช่วยทำให้เด็กๆสถานได้อะนะ โอ้ย มันมาจากไหนโอ้ยโอ้ยเจ็บตา โอ๊ย คุณยายอายุ 80 แล้ว เจอนี่หน่อยเป็นไง แล้วก็เตะฟื้นขึ้นมาแล้วก็โดนเตะ โอ้ย สวัสดีน้องหนู อันนี้มันคืออะไร โอ๊ย ใครอยากจะมาโดนเตะนะหลานรัก โอ้ยหลานเอ้ย เจอนี่หน่อย โอ้ยหลานรักเอ้ย มา มาอย่าเตะหน่อยแล้วอย่ารัก อย่าเล่นอันนั้นนะมันอันตราย เจอนี่หน่อย โอ้ย กุ้ง ต่อไป สวัสดีจ้าหลานรัก จะโดนช้อนแกงเหรอฮะหลานรัก เจอนี่หน่อยเป็นไง โจมาอีกแล้วนะหลานรัก เอ้ย ใครมันบังอาจ คุณยายอายุ 80 ผมว่าผมยังไงก็ไม่รอด โอ้ย คุณยายอะ เอาคนนี้ก่อนเลยใช่ไหม เปียโนจ้า คุณยายมาแล้ว รู้สึกโจรยังสาวสาวอยู่เลย โอ้ย ไอ อีกตาหนึ่งนะครับ ผมจบคลิปแล้วอีกตาหนึ่ง ตอนนี้ขออย่างอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่เรือ เอานี้บ้านยาย ทำไมเลือกแต่บ้านเนี่ยทำไมเลือกแต่อันนี้เนี่ยจบคลิปแล้ว
โอ้ my god และ tower นี้ทำไมให้ใครเล่นเนี่ย ยากขนาดนี้